สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการคุยนอกห้องค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มาในหัวข้อสุดพิเศษค่ะ นั่นก็คือมิตรไม่มิตรเปิดโปงกลโกงที่เด็กยุคใหม่ต้องรู้ค่ะ ซึ่งวันนี้ก็อยู่กับดิฉันค่ะ เปยเปยนริศราค่ะ
และดิฉันนุ่นนิ่นบวรรัตน์ค่ะ
ทุกวันนี้นะคะปฏิเสธไม่ได้ว่าโลกของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงเร็วมากค่ะ โลกออนไลน์เนี่ยอาจจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยง่ายขึ้น แต่ก็แฝงมาด้วยภัยออนไลน์ค่ะ อย่างเช่นมิจฉาชีพออนไลน์ ที่เขาเนี่ยก็ได้พัฒนากลโกงใหม่ๆค่ะ เพื่อที่จะทำให้ใกล้ตัวเรามากขึ้นนั่นเองค่ะ
ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะ จากสถานีตำรวจภูธรเมืองปทุมธานีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่พันตำรวจตรีภัคณิตถนอมจิตค่ะสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองปทุมธานีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมรายการเราในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ครับผมพันตำรวจตรีภัคณิตถนอมจิตครับเป็นสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองปทุมธานีครับก็รับผิดชอบคดีออนไลน์ที่เกิดขึ้นในเขตท้องที่สถานีตำรวจภูธรเมืองปทุมธานีครับ
ค่ะก็อย่างที่หนูเกริ่นไปตอนต้นนะคะ ว่าทุกวันนี้มิจฉาชีพออนไลน์เนี่ยเขาได้พัฒนากลโกงใหม่ๆ เพื่อที่จะทำให้ใกล้ตัวเรามากขึ้นค่ะเลยอยากจะถามพี่เพว่า กลโกงรูปแบบไหนที่พบเจอได้มากที่สุดคะ
ก็ตั้งแต่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับได้เริ่มจัดทำระบบรับแจ้งความคดีออนไลน์แยกนะครับเรียกว่าระบบไทยโพลิสออนไลน์นะครับมาตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ อันนี้เอาสถิติมาจนกระทั่งถึงวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติของเราเนี่ยจะแบ่งประเภทคดีเนี่ยออกเป็นทั้งสิ้นสิบสี่แบบนะครับก็คือแบบที่เราพบได้บ่อยเนี่ยเราจะเอามาจัดเป็นประเภทคดีฮะโดย ประเภทที่พบได้มากที่สุดนะครับ <coughs> ก็คือการหลอกลวงซื้อขายสินค้าหรือบริการนะครับหรือว่าเรียกว่าสั้นๆก็คือพวกซื้อของไม่ได้ของนะครับ คือจนถึงสามสิบมิถุนายนนะครับช่วงเวลาประมาณสองปีกว่าเนี่ยเกิดไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ สี่แสน กว่าคดีครับ แต่โดยมีมูลค่าความเสียหายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่พันหกร้อย ล้านบาทครับโดยที่หลอกลวงซื้อขายสินค้าหรือบริการเนี่ยก็จะเป็นประเภทหนึ่งที่เด็กมัธยมเนี่ยครับจะโดนเยอะครับ คดีที่เกิดบ่อยอันดับสองก็คือหลอกหลอกให้โอนเงินเพื่อทำงานนะครับอันที่สามคือหลอกให้กู้เงิน สี่ก็คือหลอกให้ลงทุนผ่านระบบคอมพิวเตอร์โดยการหลอกให้ลงทุนผ่านระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยครับสองปีกว่าเนี่ยเกิดขึ้นประมาณ หกหมื่นแปดพัน เคสซึ่งจริงๆเนี่ยจะน้อยกว่าอันดับหนึ่งคือหลอกซื้อของไม่ได้ของเนี่ยเกือบสิบเท่านะครับแต่ความเสียหายเนี่ยจะเยอะมากอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่าล้านครับเพราะว่าถ้าคนโดนหลอกให้ลงทุนเนี่ยส่วนมากก็จะลงทุนจนหมดตัว ครับห้าก็คือหลอกข่มขู่ทางโทรศัพท์ลักษณะ call center นะครับที่โทรมาเป็นตำรวจนะครับจะมีข้อสิบสองเนี่ยคืออันดับสิบสองเนี่ยคือหลอกให้รักแล้วโอนเงินหรือว่าเรียกว่า romance scam ฮะอันเนี้ยถึงแม้จะอยู่ในอันดับสิบสองเนี่ยแต่ก็เกิดกับเด็กในระดับมัธยมเนี่ยค่อนข้างเยอะครับก็เป็นสิ่งที่น้องๆก็ต้องระวังเป็นพิเศษครับ
แล้วเราจะสังเกตว่าคนนี้เนี่ยคือมิจฉาชีพได้ยังไงบ้างคะ
ทุกวันนี้ทางช่องทางออนไลน์เนี่ยไปใช้การสังเกตหรือใช้สัญชาตญาณเนี่ยจริงๆจะยากแล้วก็อันตรายมากฮะเพราะว่ามิจฉาชีพเนี่ยจะปรับให้เหมือนกับคนจริงๆบัญชีจริงๆเนี่ยได้ง่ายนะครับก็ถ้าที่แนะนำก็คือต้องเราต้องดูจากต้นทางของ ของช่องทางที่คนนั้นใช้สื่อสารกับเรานะครับอย่างเช่นถ้ามีคนโทรมาเนี่ยถ้าเป็น เอ ไอ เอส เนี่ยมันก็จะมีเบอร์หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าใช่ไหมครับไอ้แบบเนี้ยปลอมไม่ได้ถ้าเป็นธนาคารอย่างกสิกรเนี่ยศูนย์
ใช่ อืม
สอง แปด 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 ฮะอย่างเงี้ยก็จะปลอมไม่ได้แต่ถ้าโทรมาเป็นเบอร์อื่นที่ไม่ใช่เบอร์เหล่านี้ที่ไม่ใช่เบอร์เป็นทางการที่ที่เขาได้ระบุไว้ในช่องทางทางทางการของ ของหน่วยงานพวกนี้ครับส่วนมากก็จะคือมิจฉาชีพฮะ อย่างแล้วถ้าเว็บไซต์เนี่ยเราก็ต้องดูจากชื่อเว็บไซต์ฮะอย่างเช่นโรงเรียนของเราเนี่ยมันปทุมวิไลก็จะเป็นปทุมวิไล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เพราะว่าการที่จะไปจดจดโดเมนจดชื่อเว็บไซต์ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เนี่ย ได้เนี่ยเราต้องมีหลักฐานว่าเราเป็นสถาบันการศึกษาจริง
อืม
ถ้าเป็นหน่วยงานราชการเนี่ยก็จะเป็นเว็บไซต์เนี่ย ดอท โก ดอท ที เอช ฮะถ้าเป็นบริษัทเนี่ยก็จะเป็น ดอท โค ดอท ที เอช ฮะ ไอการที่เราสังเกตจากต้นทางตรงนี้ก็จะช่วยป้องกันมิจฉาชีพได้มากขึ้นแต่ว่าถ้าเราจะไปสังเกตจากรูปลักษณ์ของเว็บไซต์รูปลักษณ์ของบัญชีโซเชียลมีเดียแบบเนี้ยยังไงก็ไม่มีทางไม่มีทางปลอดภัยได้ฮะ
ในกรณีหนึ่งนะคะก็คือจะมีการเหมือนสวมรอยเป็นเจ้าหน้าที่รัฐอย่างเงี้ยค่ะคือเราจะมีวิธีการตรวจสอบได้ยังไงแล้วก็มีวิธีการป้องกันได้ยังไงบ้างค่ะ
ก็ อย่าง วิธีพิจารณาความอาญาของประเทศไทยนะครับถ้าตำรวจเนี่ยจะกล่าวหาว่าผู้ใดกระทำความผิดอะไรเนี่ยขั้นตอนก็คือตำรวจเนี่ยจะออกจะออกหมายเรียกไปที่บ้านฮะแล้วก็หรือว่าอาจจะโทรตามหรืออะไรก็ตามเนี่ยแต่สุดท้ายนี่ก็คือจะต้องเชิญมาพบที่สถานีตำรวจแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาให้กับผู้ต้องหาทราบว่าเขาเนี่ยถูกกล่าวหาเรื่องอะไร ฮะจะไม่มีโทรไปแล้วก็ไปแจ้งทางออนไลน์เด็ดขาดฮะ ก็คือจะป้องกันอย่างไรเนี่ยก็คือต้องไม่เชื่อไปเลยฮะเพราะถ้าเป็นตำรวจจริงเนี่ยต้องมาพบที่โรงพักแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาหลังจากนั้นเนี่ยเราถึงจะรู้ว่าเราเนี่ยถูกกล่าวหาเรื่องอะไรแล้วเราก็มีวิธีการ ในการสู้คดีเนี่ยคือเราก็บอกถ้อยคำกับพนักงานสอบสวนตรงนั้นเนี่ย ว่าเรื่องมันเป็นยังไงอ้างพยานหลักฐานอะไร อีกขั้นอีกทีนึงก็คือไปที่ศาลเลยไปยื่นคำให้การที่ศาลจะมีแค่นี้ส่วนอย่างอื่นที่มิจฉาชีพโทรมาบอกให้ทำนั่นทำนี่เนี่ยโอนเงินไปตรวจสอบหรือว่าอะไรพวกนี้อันนี้ไม่มีจริงเด็ดขาดครับก็คือต้องดูหมายเรียกครับกลับไปที่สถานีตำรวจสองอย่างครับ
ค่ะแล้วถ้าสมมุติเราเจอเพื่อนหรือญาติถูกหลอกอะค่ะเราควรจะทำยังไงได้บ้างคะ
ฮะ เอ่อพวกคดีออนไลน์คดี call center เนี่ยยังไงมันก็ไม่เสี่ยงเพราะว่าคนที่โทรมาเนี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับอยู่ต่างประเทศหมด มันไม่ได้ทำตามบ้านเล็กๆ หรือว่าเป็นธุรกิจเล็กๆ หรือว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมเล็กๆ แต่มันเนี่ยเป็นองค์กรอาชญากรรมใหญ่เลยที่ทำทำในตึก ทำในตึกใหญ่ๆ ยี่สิบห้า ชั้น สิบแปด ชั้น เป็น เป็นขบวนการหลอกลวงข้ามชาติใหญ่ๆทั้งนั้นฮะ <coughs> โทรมาจากโทรมาจากต่างประเทศ แล้วตัวพวกเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยมันจะไม่เข้ามาในประเทศไทยเลย เงินต่างๆเนี่ยก็จะโอนแล้วก็เปลี่ยนเป็นคริปโตโอนไปที่ปอยเปตโอนไปที่ลาวหมด แต่ว่าทุกวันนี้มันก็จะมีเข้ามาไทยบ้างเนี่ยคือมากดเงินกลับมาหยิบเงินของผู้เสียหายเนี่ยแต่การที่จะเข้ามาทำร้ายร่างกายหรือเข้ามาอะไรเงี้ย ยังไม่เคยพบ อย่างผมเนี่ยมีคดีอยู่ในความรับผิดชอบเนี่ยสามพันกว่าคดีไม่เคยพบว่า call center เนี่ยเข้ามาทำร้ายใครจริงๆ พวกนี้มันเน้นตัวเงินเป็นหลักมันไม่มันไม่ได้เป็นองค์กรอาชญากรรมที่จะเข้ามาทำร้ายใคร เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยกันเลยเตือนกันได้เลย มันไม่มีความเสี่ยงฮะแล้วถ้าพบเนี่ยก็โทรหนึ่งสี่สี่หนึ่งหรือไม่ก็ไปที่สถานีตำรวจได้เลย
ค่ะ
พาญาติไปได้เลย ถ้าเขาไม่เชื่อก็พาเขาไปคุยกับตำรวจ หรือว่าโทรหนึ่งสี่สี่หนึ่งเนี่ยหนึ่งสี่สี่หนึ่งเป็นเบอร์ของศูนย์ <coughs> ป้องกันภัยออนไลน์ที่ตำรวจเนี่ยสร้างขึ้นมาร่วมกับ ร่วมกับกระทรวงดิจิทัลของรัฐบาลเนี่ยได้ตั้งแต่
อืม
ได้ประมาณสองปีมาแล้ว
ค่ะ
มีอะไรเนี่ยตกเป็นเหยื่อหรืออะไรเนี่ยสามารถโทรหนึ่งสี่สี่หนึ่งได้เลยฮะ
มิจฉาชีพออนไลน์นะคะก็จะมาในรูปแบบของโซเชียลมีเดียนะคะซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกวันนี้เด็กยุคใหม่กับโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นของคู่กันนะคะก็เลยอยากจะรู้ว่า
อ่า อ่าใช่ค่ะ
มีการตั้งค่าความปลอดภัยบนโซเชียลมีเดียอย่างไรที่เยาวชนเนี่ยควรทำค่ะ